คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tomorrow อีกแล้วนะครับผมก็มาเจอกันอยู่ในช่วงเวลาหนึ่งทุ่มตรงนั่นเองนะครับ ทุกคนก็อยู่ในค่าย พี จี เกมนี้เกมอะไรเอ่ย ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับผม <laughs> จริงๆไม่ต้องบอกชื่อก็รู้อยู่แล้ว แค่เห็นหน้าก็โอ้โห แมวเหมียวอีกแล้วนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวลองมาดูกันแล้วกันนะ Lucky Neko นั่นเองนะครับทุกคน ทุน เก้าร้อย นะ เดี๋ยวเราจะซื้อ bet สิบสอง อุ้ย เก้าร้อยไม่เอาแบ่งไว้ก่อน bet แปดดีกว่าทุกคน หกร้อย จัดไปครับผม ถ้าเราซื้อรอบเดียวไปเลยนี่ เดี๋ยวถ้ามัน <laughs> เกิดมันบูดขึ้นมานี่แบบ หมดเลยทีเดียวนะทุกคน โอ้ย ได้แค่สี่ตัวนะครับ scatter ก็สิบหมุนนะ สามร้อยเหรอ เหลือสามร้อยไว้ทำอะไรดี ต้องได้เพิ่มสิ ส่วนใหญ่บางทีถ้าคูณมาเยอะๆ หน้าลายก็ไม่เข้านะครับ แต่ก็บางทีก็เข้าด้วย แล้วแต่เนาะ เคมาหรือเปล่าช่องนี้ ไม่มา ค่อยๆค่อยๆ ไปเรื่อยๆ สวยครับ ดอกนี้ สองร้อยสี่สิบ แล้วก็ตามด้วยเจน แล้วก็มี วาย ต่อครับ ได้คิวแน่นอนนะครับ ที่ได้รู้ A มาเสริมอีก จังหวะนี้ไหลแล้วครับทุกคน คูณสิบ เอ้ย คูณสิบ ได้สิบต่อแล้วก็ไม่มีนะทุกคน หืม แจ๋วเลย ดอกนี้เงินรางวัลก้อนโต super mega ปะเนี่ย หรือไม่ถึง ก็ สองร้อย super mega นะครับทุกคน โอ้โห เลขห้านะ ตองห้า เออ วันนี้แอดบอกแล้วนะว่าวันนี้มีห้าแน่นอนนะครับผม มาจริงๆด้วยนะครับ เจ็ดห้าครับผม <laughs> มีใครถูกหรือเปล่า แอดใบให้เมื่อ เมื่อตอนช่วงบ่ายๆนะครับ บ่ายสองบ่ายสามได้อะหูยดูตัวคูณ ดอกสุดท้ายอะ แมวมาอย่างเยอะ โอเคไม่เป็นไร เงินรางวัลรวมไปที่หกร้อยสิบเอ็ดนะครับผม ก็เท่ากับว่าไม่ขาดทุนนะครับ เดี๋ยว ไม่ขาดทุนแล้วก็กำไรก็คือแบบ อื้อหือ น่ารักจัดเลยนะครับทุกคน จัดต่อเลยดีกว่าอย่างนี้ไป ลุยครับมีใครถูกบ้างหรือเปล่าวันนี้ แอดก็ขออภัยด้วยที่ไม่ได้จัดกิจกรรมทายหวยอีกแล้ว สองงวดแล้วนะครับ งวดหน้าคงต้องไม่พลาดแล้ว แล้วแต่งวดนี้เดี๋ยวแอดจะจัดกิจกรรมพรุ่งนี้เลยนะครับผม ก็รอได้เลย พรุ่งนี้จัดแน่นอนครับ รับประกัน คูณสิบแปดครับ ดอกนี้แล้วก็มีต่อหรือเปล่าเอ่ยโอ้โหไม่มีต่อรอบนี้โคตรเค็มนะครับทุกคนยิ่งกว่าเกลือสมุทรสาครมหาชัยอีกนะครับผมโอ้โหได้เคช่วยอีกหน่อยมา เจต่อไหมเอ่ยไม่มีต่อนะครับก็จบแล้วนะครับสำหรับรอบนี้โคตรเค็ม ซื้อไปหกร้อยได้คืนมาอยู่สองร้อยกว่านั่นเองนะครับทุกคน เงินรางวัลรวมไปที่สองร้อยเจ็ดสิบหก โอเคไม่เป็นไร ก็เล่นจนกว่ามันจะได้นะครับทุกคนหรือว่ามันจะหมดนั่นเอง <laughs> ลองปั่นเองดูสักหน่อย ได้แค่เบ็ดสี่อ่ะอุ้ย ห้าตัวเลยเบ็ดสี่ ได้สิบสองหมุนนะครับ คูณสี่ไป แล้วก็เออสวย ที่รู้ได้เจกับคิวแล้วอะครับ แหมแมวไม่น่ามาเลยนะไม่งั้นได้เจต่อนะครับแล้วก็ลุ้นสาหร่าย คูณไม่มาหน้าลายก็ไม่ค่อยมาเออคูณมาหน้าลายไม่ได้ <laughs> แม่งสลับกันอีกแล้วทุกคน ยังไงยังไงเนี่ยเอ้ยอย่าบอกนะได้แค่นี้จริงๆเอาคูณยี่สิบรอละมาสักดอกเถอะ โอ้โหก็ไม่มาจริงๆอ่ะ เฮ้ย โอ้ my god ครับทุกคน ไม่มาจริง เงินรางวัลรวมนะครับสี่สิบสาม เกินปุยมุ้ย <laughs> โอ้โห มันซื้อไม่ได้แล้วอ่ะปั่นต้องปั่นเองแล้วนะครับทุกคนก็เดี๋ยวลองปิดโทโบดูแล้วกันนะ เอ้ยได้คิวต่อสวย โอ้โหดอกนี้คือแบบ น้อยอยู่นะครับทุกคน แล้วลองออโต้ดูแล้วกันสามสิบรอบมา หมดแน่ๆโห เอาชนะไม่ได้เลยเนี่ยอันนี้ก็เราลองมาเล่นดูนะหลังหวยออกนะครับอัปเดตล่าสุดเป็นยังไงมาดูกันนะก็คือที่แอร์เล่นนี้อยู่นะครับตอนนี้เลยคูณไปดีครับสิบมาหรือเปล่าเอ้าหูยคูณสี่สองร้อยเอาแล้วไงแตกนอกนะครับแตกนอกอุ่นใจนะครับผมแตกในอุ่นอะไรเอ่ยมาเงินรางวัลก้อนโต หนึ่งร้อย สองร้อยสี่สิบครับผมโอเค ก็เดี๋ยวแอดซื้อได้แล้วนะเนี่ย เอามีต่อหรือเปล่า มีต่ออีก เอาได้สาลาย คูณต่อครับผม ไอ้ยะ โอ้โห น่าจะต้องซื้อ bet เท่าไหร่อ่ะ ซื้อได้แค่ bet สี่ไหมอ่ะ สี่ร้อยอ่ะ เอาแล้วทุกคนคูณ โอ้โห คูณหนักๆดิ ต่อด้วย A ครับ โอ้โห แจ๋วจัดเลยครับทุกคน จัดมาอีก สองร้อยยี่สิบสี่ อย่างนี้เราปั่น bet bet แปดก็ได้ เอ้ย ซื้อ bet แปดก็ได้แล้วนะครับทุกคน เพราะว่า bet แปดมันซื้ออยู่ประมาณหกร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวต้องจัดแล้วแหละ จังหวะนี้แบบนี้ จัดไป หกร้อยพอดี เออ ลองวัดไปเลย ใจใจหน่อยนะ scatter แม่งไม่ต้องลุ้นนะทุกคน <laughs> สี่ตัวก็ได้แค่สิบรอบนะครับ โอ้โห คูณมาอย่างเยอะเลย ดอกแรกก็คูณแปดแล้วนะครับ ตอนนี้ เหลือหน้าลายอย่างเดียว คูณสิบสองผ่านไป เออ มีเจต่อแล้วก็ได้ Y นะครับทุกคน ก็เราไม่ได้ไม่ได้เล่นมาพักหนึ่งแล้วนะ สำหรับเกม Lucky Neko แมวนี้นะครับผม เรียกว่าอะไรดี แมวเหมียวดีกว่านะ น้องแมวเหมียว โอ้โห สาหร่ายดอกนี้สวยจัด บอกเลยว่าดอกเดียวก็คือทุนที่ซื้อมาเลยนะครับทุกคน super mega ไปที่หกร้อยสิบสี่ เอาแล้วไง จะขึ้นพันได้หรือเปล่า ยังเหลืออีกตั้งสี่หมุนนะครับทุกคน ขอสวยๆแบบเมื่อกี้ โอ้โห โอ้โห แมวเลียงมาสวยจัด <laughs> มาได้ไงเนี่ย คูณสามสองแล้วครับ มีต่อหรือเปล่าเอ่ย โห ทำไมเคไม่มา ได้สาหร่ายสวยกว่าครับดอกเดียวพันแปด รู้เรื่อง เงินรางวัลก้อนโตนะครับ super mega ไปที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ นะครับ สำหรับรอบนี้ก็เงินรางวัลรวมไปที่ สองพันแปดร้อย นั่นเองนะครับทุกคน เอาแล้วไง ได้ถอนอีกแล้วนะครับ หลังหวยออกนะครับผมลัก Lucky Neko หลังหวยออกนั่นเอง อ่า มาดูกันนะครับ แอด แอดก็จะมาอัปเดตให้ เอ้า ลุ้น scatter ดีครับ แบบนี้ ยังไงเอ่ยขาดตัวเดียวมาให้ทีเถอะ ตัวไปดิ K มาต่อแล้วก็ลุ้นต่อไปนะครับผม A มาหรือเปล่ารอบนี้ ตวบ ตัวไปอีกทีก็ยังไม่มานะครับทุกคน <laughs> โอเคได้ไปแค่หนึ่งหกแปดนะครับหนึ่งหกแปดนี่เป็นเลขเอ่อถ้าเป็นพวกวัตถุมงคลเนี่ยเลขชอบเลยนะครับหนึ่งหกแปดนะครับผมตาปั๊มนะครับ โอเคตอนนี้ก็ขึ้น สามพัน ได้ไหมอ่ะลอง ลองดื้อๆหน่อยนะครับทุกคนเผื่อมันจะขึ้นได้ สามพัน เอาแล้วไงมามีต่อหรือเปล่าเออสวย อือหือคิวไม่มาวะ ได้เอครับดอกนี้ มีคูณอีก เออสวยว่ะวายมาเพิ่มพอดีเลยสวย สามพัน แน่นอนครับอย่างนี้ทะลุแน่โอเค ก็แอดแค่อยากจะลองดูว่ามันจะถึง สามพัน ไหมถ้าถึง สามพัน แอดจะเลิกนั่นเองนะครับทุกคนแอดขอไปก่อนดีกว่าเอ้ามีแถม มีแถมครับ แถมยังไงก็แอดก็เอาแค่ สามพัน อะ <laughs> สามพัน นี่ก็กำไรอยู่ประมาณ สองพัน กว่าแล้วทุกคน สองพันหนึ่งร้อย นะครับผมพูดง่ายๆ สองพัน อะประมาณนี้นะครับ โอเคก็จบแล้วนะเอาแค่นี้พอนะครับทุกคนโอ้โห มาอัปเดตให้ดูแล้วนะยังไงก็ ไม่สตินะครับผมโอ้ยก่อนจะจากกันไปสำหรับเกมนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รูดกระดิ่งนะครับให้ช่อง Tomorrow ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปใหม่ๆขึ้นมาให้ได้รับชมกันนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้มีกิจกรรมแน่นอนนะพรุ่งนี้ขึ้นทางเพจให้นะครับผมประกาศเลยนะณตรงนี้นะครับสัญญาสัญญากันแล้วนะครับพรุ่งนี้แน่นอนแต่ว่าเพราะว่าพรุ่งนี้ อาจจะมีรางวัลพิเศษหลังจาก กิจกรรมอีกนะครับผมเพราะว่าแอดไม่ได้จัดไอกิจกรรมทายหวยให้เนาะโอเคไม่เป็นไรครับยังไงก็ ฝากไว้ก่อนแล้วกัน <laughs> อย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะครับเดี๋ยวมาเจอกันเกมหน้านะโอเคครับบายครับผม